Test test นักกีฬาพร้อมแล้วพบผู้ตัดสินนะครับทั้งสองทีมนะครับ ทั้งสี่ทีมสองสนามนะครับ
ของไลฟ์สดพันที่ผ่านอะไรอ่ะ
ตอนแรกเองไม่ พี่ตีนเดี๋ยวฝนตกแน่ พี่ตีนเต๋อหัวเจอโคโค
เราลงเราลงไปแล้วเห็นไหม เล่นให้สนุก เห็นไหมเล่นในท่าคิวปั๊บ
เดี๋ยว
สนุกมันเป็นประสบการณ์ลูกเข้าใจไหม
โอเคนะครับพร้อมนะครับทั้งสองสนามครับ
ตรงนี้ มีความมุ่งมั่นความตั้งใจและพัฒนาไปเองเข้าใจไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองสนามครับ สนามหนึ่งครับ เจ แอน จี Academy พบกับระยอง เอฟ ซี และสนามที่สี่ Southern Boy พบกับ FIFA อยุธยา
โอเคนะเป็นประสบการณ์นี้ได้ประสบการณ์ดีเจอทีมใหญ่ได้เล่น
ใครชนะจะเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับ เสมอในเวลายิงจุดโทษตัดสินนะครับทีมละสามคน
ไปเลยลูกไปเลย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 ไปตำแหน่งเลยไปตำแหน่งเลยตำแหน่งเลย ไปแกนกระตุ้นเลยกระตุ้นเลย
พร้อมนะครับสนามหนึ่งพร้อมครับสนามสี่ครับ
ไปตันบังหน่อยไปตัน
แก
ห้า
ที่ที่ที่พร้อมพร้อมพร้อมเฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
สี่ สาม สองหนึ่ง
ไปตันข้างบนไปตัน
มีคุณภาพเลยไปต้าน
ไม่ต้องรีบลูก
ไปต้านมีคุณภาพหน่อย ได้เบเพสซิ่งเพสซิ่ง
เอาหน่อยกินเอาหน่อย
โซโซโซต่ำลงมาโซน
เขาพูดแล้วเขาพูดแล้ว
ตามต่อต่อต่อ
อย่าแล้วดีเล่ดีเล่ดีไปตั้นแข็งแรงหน่อย ก้มเนื่องตาเลย
รับไปรับรับนะการเล่นลูก
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเลอะ
ไม่บูอ่ะเล่นอ่ะบูดิ
แดงพอ ข้างบน
ดีมากกล้าเล่นดีแก
มาใจมาใจมาใจลูกเฮ้ยตัวแล้วตื่นตัวหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเลยเล่นไปเลยล้างได้ไม่เป็นไร
เยี่ยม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 ให้กำลังใจกัน
เฮ้ยตื่นตัวหน่อย
ไปตั้นกูหน่อย
กินกินกินข้างในกินหาคู่
โอ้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 โอโซนโอโซน
อย่า
เบา
เดี๋ยวเล่นดิเล่นดิ ไอ้หนูกล้าเล่นกับเขาดิ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วกล้าแล้วนะเออ ลงไปต้องสู้ต้องคิดจิตสมาธิฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
ไปเร็วไปต้นต่อไปต้น
บอกไปตั้งยืนตรงกลางเลยเอ่อป้าออกไปไม่ต้องไปนะเอาไปยืนกลางเลยเดี๋ยวเขาเตะไปให้บอกแล้ว เออ
กลางกลางกลางแล้วไอ้กินกินกล้าเลี้ยงกล้าเล่นกล้าลบกล้าลบ
เอา
เดินต่อไปตั้นดูดูหน่อย ดูไล่พี่เฮ้ย
อยู่ได้โอ้โหสบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้าเลี้ยงกล้าเล่นดีแล้วลูก
ไม่ต้องกลัวเลยเอา
อย่าเฉาอย่าเฉา
ดูได้ อย่างเงงแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไรแจงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟังก่อนแพ้แกแกฟังก่อนกำแพงก่อน
ตั้นตั้น กำแพง
กำแพงเรา
ทีที ทียืนกลางประตูที่เส้นเลย
ไปตั้งบังบอลก่อนไปตั้งบังบอลก่อนบังบอลก่อน
กำแพงยิงบางมอแล้วเป็นเดินสอยไปกำแพง
สามคนสามคนสามคนกำแพงสามคนแล้ว
ตัวสูงยืนไว้ตัวสูงยืนไว้
ที่เหลือมา marking
ออโซนด้านหน้าก็ดี
ไอ้แกง แกงอ่านจังหวะคุมพื้นที่ดิ
ออโซนด้านใน
โอโซนคุม
โซนอยู่ข้างใน
ออโซนด้านใน
ดูคู่ด้วยโซน
ออโซน
โซนดูบอลแปด
หมายเลขแปดอ่า cover
ฝากคนได้
แกน cover ไปอ่าน
ทีดูที
ให้เห็นบอลนะทีไม่ได้ปัดเลยปัดออกเลย
กำแพงอย่าหลบเฉยๆเดินไป
เดิน
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
เข้าดิ เอา
ชัวร์ชัวร์เฮ้ยสมาธิสมาธิ
ทำไมเหมือนไม่มีแรงเลยเว้ยเอ้ยกระตุ้นหน่อยเร็ว
ตื่นเต้นไปหน่อยตื่นเต้นไปหน่อยซ้อมบอลแล้ว
ไอ้ไม่กลัวเลยลูก
เฮ้ยยังไม่สนุกยังไม่สนุกไปสนุกนะลูกไปสนุก
สนุกหน่อยสิเร็วตื่นตัวตื่นตัวหน่อย
มายืนดูเขาเล่นเฉย ตื่นตัวเดี๋ยวลูกอ่ะ
เอ้ยโอโซนตั้งโอโซนตื่นตัวตื่นตัว
ตื่นตัวหน่อยข้างหลังอะตื่นตัวหน่อยออโซน
เฮ้ยมันเฉื่อยมากเลยมันเฉื่อยไป
เล่นสนุกสนุกหน่อยลูก
ตื่นตัวตื่นตัว
ตังเลยตังเลยดูตังเลยดูตังเลย
ไปตั้นไปตั้นดึงอีก
โซนโซนโซนแล้วบอลนี่โซนโซน
ตังเลยกล้าเล่น อ่าไปเล่นกัน
พยายามให้บอลเดินทางอย่าเลี้ยงเยอะน้ำมันแฉะ
ช่วยเล่นนะช่วยเล่น
เออนั่นแหละไปเลยไปตั้น ไปไปไปกินไป
คนเดียวดิ
กักอย่ากัก
กักกันทำไม
ดีมากตัง
ดีมากดีมากลูกสมาธิดีแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โซนโซนต่ำลงมาดิโซนโซนต่ำลงมาโซน
โซน cover โซน
ข้างบนไม่เป็นไรต่ำลงมา
โซน cover โซนอ่านเรื่องการ cover ดิ cover ไบตันกล้า control กล้ากินตัวเลยไบตันไม่ต้องลงไบตัน
ไปตั้นยืนตรงกลางไปตั้น
ไม่พูด
อย่าเข้าหัว
ไม่พูด
ดีเลยดีเลยอ่ะ
ลงมาทำไมเยอะจังไบตันเอ้ย
โอเคมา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 
ไปตั้นตรงกลางไหมลูก
โซนมาโซนมาโซนไปเดินเอาโซน cover โซน cover cover เออต่อเลยต่อกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าเล่นกล้าเลี้ยง
โซนกล้าเล่นหน่อยเล่นหน่อยโซน
กล้าเลี้ยงกล้าเล่นอ่า กล้าเล่นกัน
ไปข้างบนบอลไปข้างบนบอลไปข้างบนให้เร็ว
ไล่ไล่ไล่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
ดีมากคนนี้ตกตกไปโอ้โหไหลบัง เหลี่ยมบอลดีกว่าด้วย ไอ้โซนลงไปดิโซน ไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวเปลี่ยนไม่ไหวเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ต้องมีการเจ็บเจ็บเปลี่ยนแล้ว
ไอ้ ไอ้ ไอ้น้ำน้ำมามาดิ อยากก่อนเลยมาขยับ
ตื่นตัวหน่อยลูกตื่นตัวหน่อยลูก
เห็นบอลเห็นบอล
เอาเลยมา
ยิงเลยนะ
แทง cover ไว้
แกระวังแถวสองด้วย
เห็นไหมไอ้ชีข้างบนไม่เล่นข้าม
เอาแทงอย่าอย่าหลบนะเฉยๆ
ข้างบนเลยแต่ขยับ
เดินเร็ว
เร็วเร็ว ไปตั้นไปตั้น
ขยับ
ไม่ต้องลงเล่นกับเบอร์สิบไปอยู่กับเบอร์สิบ
ยืนยืดยืดกลางแดดระวังนะ
ไปเลยให้ไปให้ corner เสีย corner ออโซนเสีย corner
หน้ายืด
ดูด้วยดูเกมด้วยลูกดูเกมด้วย
อ่าอยู่ตรงนั้นเลยไอ้ตั้น ไอ้ไม่ต้องลง
ไปดาบอลเดินดิ
เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วไม่พูดเดินต่อ
โอ้โหเสียง่ายๆ
เฮ้ย เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นด้วยอย่าตื่นเต้น
ตามโอโซนกล้าเล่นดิ
เอาหน้าบอลเดินให้หน่อยดิ
ระวังเจ็บนะ
สนามมันแชร์ไว้คืนหลังดิกินกินข้างบนเลย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ไปกลางอันนี้บีเซนเตอร์
มองตัวบอลแล้วไม่เล่นช่างแล้วติดหมดแล้ว
แกงแกงยืนสองเลยสองสามหนึ่งเลย ไปเลย
อ่าคู่นี้คู่เซนเตอร์เลยสองเซนเตอร์เลยเซนเตอร์เลยมา
สองไม่โซนคู่เดียวเลยไม่โซนคู่เดียวนะเอานี้เอานี้ขึ้นข้างบนดีกว่า
เอาฟังด้วยกัน
เอาตัวนี้ขึ้นข้างบนดีกว่า ไอ้จีนะ
กาเล่น แกน้องเล่นแก เอาโซนนี่ตัวล่าง
โซ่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  มาละไอ้เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์ไปซ้าย
กินกินไปเล่นสาย
โซ่มาเซนเตอร์โซ่โซ่โซ่เซนเตอร์คู่
โอโซนมาเซนเตอร์โอโซน ที่ที่สมาธิหน่อยพร้อมตลอด
เอามาทีมา
ไอ้เตะบอลไปข้างหน้าบอลใครลูก
บนเลยบนเลยบนเลยดูดูดูแกงเลยเออตั้น
บอลหน่อยสนามมันแชร์
เออ แจงไปแจงไปบีบไปเลยบีบไปเลย เล่น ทำไมเล่นไม่ได้แกงเออ ดีเลยแกงดีเลยอ่ะแค่นั้นแหละไปต่อช่วยไล่ช่วยไล่ต่อ เออ โอเคดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวตัดการเล่นการเล่นการเล่น
ทีเร็ววันนี้ได้ไหม บอลเลยกัด
ดูบอลดูดูไอ้ไอ้ตัดไอ้ไอ้ตั้ม
ไปตั้นพร้อมเล่นไปตั้น
แกง support ด้วยแกง ไปไล่ต่อลูกไล่ต่อ
ไปเลยโซนเดินเข้าไปปีนเข้าไป กัดเดินเดินเข้าไปหน่อย
บอลเร็วบอลเร็วบอลเร็ว
ขึ้นข้างบนหน่อยลูกขึ้นข้างบนหน่อยกล้าเล่นข้างบนข้างบนข้างบน ไม่ได้ยาดองเลยอ่ะ
บนเลยเล่นกับ
อย่ายืนดูหน้าบอลเดินหน่อย
ดีเลยบอลดีเลยอ่ะดีเลยคิง
ต่อต่อต่อตัดแล้ว
แข็งแรงไปแข็งแรง
กลับไปเองกิน
ตัด
ไปได้เปล่าละมันปล่อย
ไปเลย
ไปแกงเต็มที่เลยเออ เอาแกง เออไปต่อ
การเล่นกินไปเอง
แต่ละเกมการเล่น แกงขยับเหลือขยับขยับ
ไป ลูกแรกมาก่อนลูกเอาลูกแรกมาก่อน
เอา เออไปเดินต่อเดินต่อ อ่าโอเคเยี่ยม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 ดีแล้ว
โอเคโอเค
กินกับกัดใหญ่ตกลูก
มองบอลกินมองบอล
ไม่ตกนะไม่ฟัง
อย่าให้ตก เอาการที่
ดูบอลเลยบอลเลยบอลเลย
บอลเลยที่ เดินต่อเดินต่อ
เดินต่อหน่อยลูก
เดินต่อเดินเดิน
เออเร็ว เออดีมากดีมากแกงไปทะลุเลยแกงทะลุเลยทะลุเลย
เอาลงเออไปไป เออ
แข็งแรงเออแข็งแรงดีมากเลยลูกดีมาก
เอาไอ้มองบอลดิลูกมองบอล
ดีมากลูกดีมากดีมากการเล่นเออไปจะไป
ไปครับไป
นายอ่านกินลงมาเร็วกิน
โอเคเยี่ยมการเล่น มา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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แกเยี่ยมให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันเร็วเร็วเร็ว
ฮึดหน่อยฮึดหน่อยฮึดหน่อยลูกฮึดหน่อย
รักแข็งแรงครับพึ่งข้างบนเลย
มาดิมากล้าเล่นกล้าเล่นได้เออเอาโดนได้ไหมล่ะร่วมเล่นตรงนั้นกล้าเล่นเลย
ไปตั้งข้างบนเลย หนึ่งหนึ่งเลยเออยืนไปหนึ่งหนึ่งเลยแค่นั้นเองมีหน้าที่พลิกยิง
คิดคิดเลยคิดเร็ว โอ้ยคุ้ม นี่ ระยะ
ไอ้ลูกจะเข้าบัวแย่งบอลไอ้ลูกเล่นแย่งบอลกับเขาเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยเข้าหาบอลหน่อย
ดีเลยนะเดินเร็ว
เดินนะบอลเดิน เออ
มาก
บอลตะบน
อ่ามาพักก่อนไม่เป็นไร อ่าลูกเพื่อนอ่าลบเพื่อนให้เพื่อนนั่งก่อนแล้วนี่เดียว